12 ชั่วโมงที่แล้ว
เราเดินทางมาที่นี่ที่แล้ว เราก็ต้องไปจัดการไอ้กินไก่ที่นั่น ไม่ใช่เราต้องไปช่วยเพื่อนๆของเราด้วย เพื่อนๆเราตายไปแล้วด้วยซ้ำ เราก็ต้องไปจัดการพวกนั้นด้วย ไป รอด้วย
12 ชั่วโมงนี้
แบ็คสปีเกอร์แมนโจมตีเลยไหม แน่จริงนะ พวกแกก็เข้ามาเลย เข้ามา เราจะฆ่าพวกแกให้ตาย เยี่ย โอ้ย ลงมาเลย ไป จบที่ โอ้ย ลงมา อ๋อ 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 โอ้ย ที่รักไม่เจอนะ โอ้ โง่สลิปเหรอ บอกแล้ว มาท้าอะไรกับลุงเองนะหลานเหรอ ลุงมรณะจากเนี่ย ลุงไม่สนใจอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลุงบอกแล้วว่าลุงไม่
หลอกเหรอ หลอกได้ใช่ไหม
ลูกกระสุนมันแรงเกินไป ไอ้ยา 3 ชั่วโมงผ่านไป
แบ็กสปีกเกอร์แมน แบ็ก แบ็ก แบ็กสปีกเกอร์ ไม่ มันเป็นแบ็คแคมเมราแมน ใจมาสิยูนิเกสตัวแบ็คแคมเมราแมน TV camera woman เขาไปแล้วล่ะ นางไม่ตัดสินหรอก แบ็คแคมเมราแมน แบ็คแคมเมราแมน สปีกเกอร์วูแมน แป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ฉันทำเพื่ออังเกอร์ แมน ตืดถึงเวลาแล้ว นี่มา รอแกกับฉันก่อนนะ Skibidi Skibidi อืมอืมอืม ชิ ตืด จุชุบกุยดูทะลุ อืม อืม แฟล เธออย่าหวังเธอจะกินได้
เดี๋ยวว่าจะไปจับเด็กๆใส่รถเตียง
น้อยแกนะแก ใครมันกล้าทำเพื่อนฉันนะ อะไรฟะเนี่ย แกใช่ไหม ที่เป็นคนทำเพื่อนฉันนะ แกไม่ต้องมาสลานะ นะแกนะ อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย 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 TV woman ฉันก็ว่าแต่ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะ ให้ตายจริงเถอะ
ฉัน